กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแต่ยังไม่มีลูก สองสามีภรรยาคู่นี้ อาชีพหลักคือปลูกผักเอาไปขายในตลาดหมู่บ้าน สามีเป็นคนปลูกผัก ภรรยาเป็นคนเอาผักไปขายในตลาดคนเดียว ทำแบบนี้ทุกวัน จนมาวันหนึ่ง สามีของนาง ได้ล้มป่วยกระทันหัน เป็นโรคร้ายรักษาไม่หาย ทำให้ผู้ที่เป็นภรรยา ต้องทำงานหนักมากขึ้น สามีก็ได้แต่นอนป่วยอยู่ในบ้าน นับวันสามีของนาง อาการก็แย่ลงทุกวัน ทำให้สามีของนาง ได้เสียชีวิตลงกระทันหัน ทำให้นาง เสียใจอย่างมาก นางต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นคนเดียว นางก็เป็นคนที่มีหน้าตาดี ชายหนุ่มในหมู่บ้านพากันไปจีบ แต่นางไม่ได้สนใจ นางคิดในใจว่าชาตินี้จะไม่เอาใครอีกแล้ว นางรักสามีของนางมาก แต่ตอนนี้สามีของนางไม่อยู่แล้ว ดังนั้น นางต้องทำงานคนเดียว ปลูกผักเอาไปขายที่ในตลาดคนเดียว ทุกๆวัน นางก็ได้แต่เศร้าโศกเสียใจ คิดถึงสามีของนางตลอด มีอยู่มาคืนหนึ่ง นางได้ฝันว่า นางท้องกับงูแล้วก็มีลูกด้วยกันกับงู พอนางตื่นขึ้นมา นางตกใจอย่างมากนึกว่าเป็นเรื่องจริง พอตอนเช้า นางก็ได้ไปรดผักที่นางปลูก นางก็ได้เจอกับงูตัวหนึ่ง งูตัวนี้ เป็นงูที่ไม่เคยเห็นมาก่อน งูตัวนี้เป็นงูหลากหลายสี เป็นสีทองสวยงาม เมื่อนางได้เห็นแบบนั้น นางก็พูดกับงูตัวนั้นว่า เจ้างูเจ้าไปที่อื่นไป ตอนนี้ข้ากำลังเสียใจอยู่ สามีของข้าก็ได้จากไปแล้ว ตัวของข้าก็อยู่คนเดียวไม่มีใคร แล้วงูตัวนั้นก็ได้ยินที่นางพูด แล้วก็ได้เลื้อยออกไปจากผักที่นางกำลังรดน้ำอยู่ พอถึงตอนเย็น นางก็ได้อาบน้ำกินข้าวนอนพักผ่อน แล้วนางก็ได้ฝันเห็นงูตัวนั้นอีก งูตัวนั้นเป็นงูสีทอง แล้วงูตัวนั้นก็ได้พูดกับนางว่า ข้ารู้ว่าเจ้าคิดถึงสามีของเจ้า สามีของเจ้าไปดีแล้ว แล้วนางก็ได้พูดกับงูตัวนั้นว่า ตัวของข้าก็ยังคิดถึงสามีของข้าอยู่ พอพูดจบ นางก็ได้ตื่นขึ้นอย่างตกใจ นึกว่าเป็นเรื่องจริง ทุกวันทุกคืน นางก็ได้ฝันเห็นงูตัวนี้มาตลอด ในความฝันทำให้นาง มีความรู้สึกดีๆกับงูตัวนั้น ในความฝันในค่ำคืนนี้ งูตัวนั้นได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มงาม หน้าตาดี ทำให้นาง หลงรักชายหนุ่มคนนั้นที่เป็นงูในความฝัน ทุกวันในความฝัน นางก็มีความผูกพันกับชายหนุ่มคนนั้นมากขึ้น ทำให้นางลืมสามีเก่า ที่เสียชีวิต ในตอนนี้นางก็มีความรัก อยู่ในความฝันกับชายหนุ่มที่เป็นงู โดยที่นางไม่รู้เรื่องว่า งูตัวนั้นไม่ใช่งูธรรมดา แล้วนางก็ได้บอกกับชายหนุ่มคนนั้น ตัวของข้าอยู่คนเดียวข้าอยากมีลูก แล้วชายหนุ่มในความฝันคนนั้นก็บอกว่า อีกไม่นาน ตัวเจ้าจะท้องกับข้า แล้วก็มีลูกด้วยกัน พอถึงตอนเช้านางก็ได้ตื่นขึ้น นางก็พูดกับตัวเองว่า นี่เราฝันอีกไปแล้วหรือ พอนางอยู่ไปนานวันหลายเดือน ท้องของนางก็เริ่มใหญ่โตขึ้น นางรู้ว่าความฝันนี้ไม่ใช่เป็นความฝันที่ธรรมดา ทำให้ความฝันเป็นจริงได้ แล้วนางก็รู้ว่านางท้องแล้ว จู่ๆนางก็ได้ตกใจอย่างมาก เมื่อได้ยินเสียงผู้ชายเรียกอยู่นอกบ้าน แล้วนางก็ได้เดินไปดู พอเดินไปถึง ก็ได้เห็นชายหนุ่มรูปงาม เหมือนที่นางเคยมีความฝัน ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้พูดกับนางว่า ลูกของเราใกล้จะคลอดแล้ว แล้วนางก็ได้พูดกับชายหนุ่มคนนั้นว่า ท่านรู้ได้ยังไงว่าเป็นลูกของเรา แล้วชายหนุ่มก็บอกว่า เราได้พบคุยกันในความฝันเกือบทุกคืน เมื่อนางได้ยินแบบนั้น นางก็ตกใจอย่างมาก แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เล่าเรื่องให้นางได้ฟัง ชายหนุ่มคนนี้ เป็นงูวิเศษที่นางฝันถึงตลอดมา ดังนั้นทำให้นางเข้าใจเรื่องราวมากขึ้น สองคนก็ได้ตกลงเป็นสามีภรรยากันอีกครั้ง โดยที่มีลูกในท้องอยู่กำลังใกล้จะคลอดแล้ว แล้วนางก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน กับชายหนุ่มที่เป็นงูวิเศษ อย่างมีความสุข เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว นิทานใบบัว